พื้นที่ไม่เยอะก็สามารถปลูกผักเพื่อใช้ในการดำรงชีพได้นะครับ ดูข้างหน้าผมนี่ครับ ดูอาณาเขตพื้นที่นี่นะครับ ไม่เยอะครับ แค่นี้เอง แต่ผมมีนี่ครับ มะเขือเจ้าพระยา นี่เนาะ มีสองสามต้น ตรงนี้ก็ปลูกเมลอนสองต้น ตรงนี้ก็สตรอเบอรี่ครับ ตรงนี้ก็เพาะกล้าดอกเนาะ ตรงนี้ก็เพาะกล้ามะเขือยาวครับ ตรงนี้ก็มีผักปลังอยู่ที่เห็นคลุมๆ นี้นะครับ ผักปลังเท่านั้นครับ ตัวนี้ก็กะเพราที่หว่านไว้ก็กำลังออกครับ ตรงนี้ก็มีมะเขือเจ้าพระยาตัวนี้เนาะ มะเขือพวง ตรงนี้อีกครับ ที่ไม่เยอะครับ แต่ว่าเราก็สามารถทำนี่สวนผักเล็กๆ ในการดำรงชีพได้ครับ นี่ตรงนี้ก็กำลังทำนี่ครับ ทำพันธุ์ผักกาดเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นต้นหอมครับ ตัวนี้ก็โหระพา ดันออกดอกซะละ เนี่ยครับ เท่านี้ที่ก็ทำได้ละ